สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม instagram ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราเข้าไปที่ Google ค่ะ แล้ว search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน แปด ตัวค่ะ
แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ ให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมิน แล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะ แจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เราดูตรงคำว่าหมวดหมู่นะคะ แล้วเลือกคำว่า instagram ค่ะ หลังจากนั้นดูตรงคำว่าบริการค่ะ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มฟอลต่างชาตินะคะ หลังจากนั้นเราก็นำลิงก์ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวาง แล้วก็ใส่จำนวนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดส่งนะคะ ให้เรานะคะเข้ามาที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ หลังจากนั้นกด refresh นะคะ เพื่อรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ พอเวลาผ่านไปสักพักนะคะ จะเห็นว่ายอดของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจอยากเพิ่ม for ไอ จี แบบนี้เนี่ย สามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ